แม่จ้าแม่แม่โอ้แม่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  แม่จ้า คิดขึ้นมาน้ำตาไหลรินร่วง แม่คงอยู่คงยับยั้งทุกทั้งปวงคงหายห่วงหัวใจ ไม่หม่นหมางแม่เลี้ยงลูกกี่คน ก็เลี้ยงได้ ลูกคนไหนเลี้ยงแม่ตอบแกบ้าง เมื่อมีเมียเลี้ยงเมียเสียทุกทาง เป็นแบบอย่างกันมา น่าแปลกใจ แม่อดอยากปากแห้งจนซีดเซียวกินแต่เปรี้ยวข้าวหวานทานไม่ได้แม่ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงลูกไว้ ตั้งแต่ในท้องแม่ตั้งเก้าเดือนทั้งสายเปลสายใจ เหมือนสายเลือดเนื้อแม่ยอมเชือดให้ลูกได้ ไม่ฟันเฟือนหยดน้ำนมหยาดน้ำตาแม่ยังเตือนแม่เป็นเหมือนแม่พระ ผู้อารีพอเติบโตโถลูกมาลืมแม่ บางคนแย่ตีดาหน้าบัดสี แม่ของฉันแม่ทัน จะชั่วดีก็ยังมีชื่อว่าแม่ แน่นิรันดร์เมื่อจะรู้ว่าแม่รัก ประจักษ์จิต จะได้คิดเมื่อมีลูกผูกรักมัน เรารักลูกอย่างไร แม่เหมือนกันกงกรรมนั้นกงเวียนหมุนเวียนไป พระคุณแม่ล้ำฟ้า มหาสมุทร บริสุทธิ์เกินกว่าคำปราศัยขออุทิศร่างกายถ่ายหัวใจ ของลูกให้แม่นี้พลีสังเวยลูกขอบวชแทนพระคุณ คุณแม่แล้ว ร่มโพแก้วโพทองของลูกเอ๋ยสร้างกุศลผลบุญ ให้คุณเคยขอชดเชยให้แม่ท่าน กตัญญู